สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ นะคะ เหมือนคุณครูทบทวนด้วยแหละนะคะ ทบทวนเรื่องการทำจำนวนให้อยู่ในรูปกระจาย นะคะ รูปกระจายของป .2 เนี่ยอันแรกเรากระจายในรูปหลักร้อยนะคะ หลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะจำได้ไหมคะ แล้วเรียนเอาใบงานมาดูด้วยค่ะนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจครูจะอธิบายไปทีละข้อละข้อนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจ ดูข้อ1นะคะ ดูข้อ1ครูให้โจทย์มา 335 นักเรียนทำในรูปกระจาย นักเรียนทำยังไงคะ โอ้ใช่ถูกต้องเลยค่ะ นักเรียนก็กระจายในรูป 333 ก็ 300 บวก 30 บวก 3 นะคะ ก็ 333ดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 เนี่ย 408 นักเรียนกระจายยังไง นะคะ 400 ก็ 400 400 นะคะ หลัก 10 ก็บวก 0 หลักหน่วยก็คือ 8 นะคะ ก็เป็น 400 บวก 0 บวก 8 นะคะ 408อ่ะข้อ 3 อีกสักข้อหนึ่งค่ะ นะคะ 754 นักเรียนกระจายยังไง 700 ก็คือ 700 700 บวก 50 นะคะ 50 บวก 4 ก็ได้ 700 บวก 50 บวก 4 ก็เป็น 754 เป็นไงคะ ง่ายไหม ลองทำดูนะคะ ลองทำทีละข้อละข้อละข้อ ค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ นะคะทำได้เนาะนักเรียนทุกคนเก่งแล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ จะจบเรื่องการกระจายที่นี้ให้นักเรียนไปนั่งทำให้เสร็จให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวส่งคุณครูมาคุณครูจะตรวจ รับรองว่านักเรียนคงจะถูกหมดทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วค่ะ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย